โอเค ตอนนี้เรากำลังจะชวนทุกคนมาเล่นเกมในมือถือกันนะคะ เกมนี้เป็นเกมฟรีที่เล่นง่ายแล้วก็สนุกด้วย เกมนี้ก็คือ Pocket Tales ซึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมมือถือสำหรับการสร้างบ้านจำลองการเอาชีวิตรอด แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางไปกับความลับของโลกใบนี้ ก็เป็นเกมทั่วไปที่แบบเป็นเกมรวบรวมทรัพยากรสำรวจป่า แล้วก็รักษาความต้องการพื้นฐานของคนที่คุณดูแลอยู่ ซึ่งวันเนี้ยที่จะพามาเล่นก็คือเป็นหนึ่งในเกมที่อยู่ในเกมของ Pocket Tales อีกทีที่จะช่วยให้สามารถอัพเวลได้รวดเร็ว แล้วก็ทำให้เกมมันสนุกขึ้น ก็คือเกมตกปลานั่นเองค่ะ พอเราเข้ามาในโหมดเกมตกปลาแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่จะเข้ามาตกปลาเพื่อนำปลาที่ได้อะไปซื้อของสำหรับในการอัพเวลในเกมหลักของเราต่างๆ วิธีเล่นก็ง่ายมากเลย กดปุ่มสีเขียวปุ๊บ พอปลางับเหยื่อแล้วก็กดปุ่มสีส้มเพื่อดึงเหยื่อของปลา แล้วก็หมุนๆๆอย่างนี้ เล่นไม่ยากอะไรค่ะ ก็แค่แบบว่า control ให้อยู่ในบาร์เท่านั้น บาร์ที่เขากำหนดไว้ ซึ่งปลาที่ได้เนี่ยก็จะได้เงินมาสำหรับซื้อพวกไอเทมพวกนี้ อย่าลืมกดเข้าไปเอาเบ็ดปลาฟรีด้วยนะคะ จะมีให้ทุกประมาณ น่าจะทุกชั่วโมง ชั่วโมงละห้าอัน ก็นำมาตกปลาแบบนี้ได้ ความสนุกของมันก็คือมันจะมีทั้งแบบปลาเล็กปลาใหญ่ ความยากง่ายมันก็จะแล้วแต่ขนาดตัว แล้วก็ความยากง่ายก็จะอยู่กับตัวชนิดปลาที่เราได้ด้วย แบบตัวเล็กๆหน่อยก็อาจจะแบบว่าไม่ต้อง control ยากเท่าไหร่ แค่แบบคุมให้อยู่ในบาร์ให้ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัวใหญ่หน่อยบาร์มันก็จะเริ่มขยับแกว่งมากขึ้น เราก็จะ control ยากมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะหาเงินจากเกมนี้ มาดูของรางวัลกันบ้างดีกว่า ถ้าการตกปลาของเราเนี่ยอยู่ในแรงอันดับต้นๆเนี่ย เราก็จะได้รางวัลตอนจบเกมหลากหลายไอเทมตามนี้เลยนะคะ ซึ่งนอกจากการได้รางวัลตอนจบเกมแล้วในระหว่างเกมเราก็สามารถได้รับรางวัลเมื่อเราตกปลาถึงน้ำหนักตามขั้นตามเกมที่เกมวางไว้ด้วย แล้วก็นอกจากของรางวัลต่างๆที่เราได้รับจากการไต่แรงแล้วนั้น ก็ยังมีเกมที่เป็น quest ต่างๆให้เราได้เก็บของรางวัล ซึ่งของรางวัลบอกเลยว่าให้ค่อนข้างเยอะทั้งการ์ดตัวละครต่างๆ เพชรหรือว่ากุญแจในการเปิดหีบสมบัติ ตัวนี้ก็สนุกอีกเหมือนกัน แล้วก็ได้รับง่ายด้วย แล้วก็สุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของเงินที่เราได้จากการตกปลานั้นสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกเลยว่าเงินนั้นมีประโยชน์อย่างมากในการเอาไปซื้อของสำหรับอัพเวล สามารถซื้อไอเทมที่อยู่ในร้านค้าของร้านตกปลาได้ไม่ว่าจะเป็นเบ็ด หัวใจไอเทม หรือว่าทรัพยากรต่างๆ แล้วก็นอกจากนั้นน่ะจะมีการสุ่มแจกการ์ด ซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วบอกเลยว่าการ์ดเยอะมากบางทีแบบ สามสิบ ใบ ห้าสิบ ใบ อันนี้เอาไปอัพในเกมหลักเราได้เหมือนกัน และนี่คือข้อดีของการเล่นเกมตกปลาในเกมภาคเสริมของ Pocket Tales นะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกมนี้นะคะ